Bill Gates มหาเศรษฐีใจบุญที่ไม่อยากตายแบบคนรวย ถ้าคุณคือหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลก จะทำอะไรกับเงินทั้งหมดที่คุณมี Bill Gates ชายผู้ก่อตั้ง Microsoft และครองท็อป 10 มหาเศรษฐีโลกมานานกว่า 30 ปี เลือกยกเงินที่มีให้คนอื่นเกือบหมดตัว โดยประกาศแผนครั้งใหญ่จะบริจาค 99% ของทรัพย์สินทั้งหมดให้กับ Gates Foundation ภายในระยะเวลา 20 ปีข้างหน้า และเลือกเก็บเพียง 1% ไว้ให้ครอบครัว ไม่ใช่เพราะเบื่อเงิน แต่เพราะเขาเชื่อว่าโลกนี้ยังมีคนที่ต้องการมันมากกว่าเรา Gates Foundation ไม่ใช่แค่มูลนิธิธรรมดา แต่มันคือความหวังของมนุษยชาติ กับภารกิจใหญ่ระดับโลก คือการช่วยให้แม่และเด็กไม่ต้องตายจากโรคที่ป้องกันได้ หยุดโรคติดต่อร้ายแรง พร้อมพาผู้คนหลายร้อยล้านให้หลุดพ้นจากความยากจน Bill Gates ย้ำชัดว่าผมไม่อยากตายทั้งที่ยังรวย เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่เงินที่เหลืออยู่ แต่คือสิ่งดีๆที่คุณได้ทำเพื่อโลกนี้ ถึงแม้จะให้ไปเกือบหมด เขาและครอบครัวก็ยังใช้ชีวิตกินอยู่สุขสบาย และทิ้งทุนเล็กๆไว้ให้ลูกทั้ง 3 คน เพื่อเริ่มต้นชีวิตในแบบของตัวเอง เป็นจำนวนเงินไม่มากไม่น้อยครับ แค่ราวๆ 1,000 ล้านดอลลาร์ หรือ 40,000 ล้านบาทเท่านั้นเอง